สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมพ์ดารินชัยกาญจนกิจ ชั้นม สามทับสองเลขที่หนึ่ง วันนี้จะมานำเสนอเรื่องวิถีใหม่ ป้องกันโควิด สิบเก้า ในครอบครัวค่ะ ก็คือเราก็ต้องเช็คเอ่อพ่นแอลกอฮอล์ทุกครั้งก่อนที่จะเข้าบ้านนะคะ โอเคค่ะ พอเราเข้ามาในบ้านแล้วเราก็จะไปอาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าทันทีเลยนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่มีเชื้อโรคติดมา แล้วเราก็จะทานอาหารที่สดใหม่นะคะ แล้วก็แบ่งเป็นจานๆเอาไว้ก็คือไม่กินแบบว่ากินร่วมกันจานเดียวค่ะ เวลากินข้าวนะคะ เราก็จะไม่นั่งติดกัน แล้วก็ไม่นั่งหันหน้าเข้าหากันค่ะ แล้วก็จะมีเอ่อช้อนส้อมเป็นของตัวเองแบบว่าไม่ปนกันค่ะ ว่าสมาชิกในบ้านเยอะนะคะ เราก็จะแบ่งกันกินข้าวแบบว่าเราจะไม่นั่งกินพร้อมกันหมดทุกคนนะคะ ก็ถ้าเกิดสมมติว่า ทำกิจกรรมที่แบบว่าจะทำร่วมกันก็จะนั่งห่างๆกันแล้วก็ใส่แมสนะคะ